ทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง เราก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ ยังเดินอยู่ตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะ ก็เรามาต่อเป็น อี พี ที่สองอยู่ฝั่งทางทิศใต้ที่เราจะเดินไปฝั่งทิศใต้นะคะ นี่ฝั่งนี้นะคะ เราเดินเข้ามาน่ะมี เนี่ยฝั่งนี้มีผึ้งนะคะ ปลาส้มผึ้งกับข้าวขายกันนะคะ นะทุกคน ของมีขายนะคะ มะขามเทศนะคะ อาหารเราเป็นปลาร้าปลาจ่อมมีหมดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ
เรียกอะไรจ้าเรียกมาหน่อย หมูทอดหมูกรอบแดดเดียวจ้า สวัสดีค่ะ
ปลาทูนะคะ ตรงนี้ก็ปลาทูนะ ขายจากนี้ก็จะ
สวัสดีค่ะ
จบนี้ก็ไปตลาดสดใช่ไหม <laughs> อันนี้ขายตลาดไหม
ไปจ้า
อ๋อนะคะ
เดี๋ยว จากนี้สิบเอ็ดโมงไปนู้น
ตลาดเขียวชุมชนหรือตลาดสินค้าการเกษตร นะคะ ก็เปิดทุกๆวันเสาร์นะคะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ทุกวันเสาร์ เปิดตั้งแต่ หกนาฬิกานะคะ ถึงเที่ยงนะทุกคนอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น อาหารย้ายมาเป็นโซนเสื้อผ้าแล้วก็ผลไม้ อาหารก็จะอยู่ฝั่งนี้มีฝั่งนี้นะคะ
เราลดให้เลย
เดี๋ยวเราเดินเลาะนะคะ เลาะตลาดนะคะ สวัสดีจ้าเธอ สวัสดีจ้า
ผม
ค่ะ
มาดูได้
โอ้โห มาแล้วมาย่างแล้ว
ย่างแล้วย่างแล้ว ร้านนี้ย่างอร่อยต้องผัวย่าง
ผัวย่างนะทุกคน
และมะขามเทศนะครับมะขามเทศนะครับ
หลอกใช้ผัวแล้ว
มะขามเทศสดๆก็มีอยู่ด้านหน้าหน้าตรงนั้นนะครับมะขามเทศจากโคราชนะครับ
ก็หลอกใช้ผัวแต่ร้านนี้จ้ะ
<laughs>
จากโนนไทยโนนไทยมะขามเทศ
เนี่ยผัวย่างแซ่บอาจารย์
ส่วนมะขามเทศสุกแล้วนะครับ
โอ้ยเนาะ
อยู่ด้านหน้าหน้าตรงนั้นอยู่ใกล้กัน
เขาเต็มใจนะย่างด้วยความเต็มใจ
อาหาร ลาบเป็ดกับอาหาร
นะคะทุกคน
อาหารเจของของคุณแม่ขวัญนะครับ
หมูยออุบลนะคะ
อาหารเจคุณแม่
จำหน่ายปลีกส่งนี่มีเพื่อนสนใจนะ
มีจำหน่าย ที่เป็นวันหยุดนะครับวันธรรมดาก็
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดนะคะ
ข้างอยู่ ข้างรถรถ
เดี๋ยวเราแคปเบอร์ไว้นะคะ
ข้าง ข้างข้างกำแพงไปนิดหนึ่งนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด
ในซอย
หาหมูยออุบลนะคะ
ตรงข้ามกันครับ
เขาสนใจที่จะไปจำหน่าย
เรียกว่าซอยต๊กชนกตรงนี้นะครับ
อ่ามีคนถามนะคะทุกคน
ซอยข้างๆของ
อันนี้ก็
อาคารสำนักงาน
นะ น้องเขานะคะ
สำนักงาน
อันนี้ไม้ละสิบเหรอ
การจังหวัดสุรินทร์นะครับเชิญนะครับคุณแม่ขวัญดิชงเอสัก
อันใหญ่ล่ะ จับโบยี่สิบบาท
ครับ คุณแม่ขวัญนี่
อันนี้ยี่สิบห้าเหรอ
เจนะครับแกงเจอร่อยอร่อยชัดเจนในเรื่องเจด้วยนะครับ
โอเคนะทุกคน ไปเดี๋ยวเดินต่อนะคะ
วันอาทิตย์ไม่ได้
ค่ะ
ขายวัน
ค่ะ
เสาร์นะครับวันธรรมดาดูไปต้น
เหนื่อยไหมคะ
เดียวกันต้นไปต้นมาต้นอะไรดี
<laughs> เออนะ
ต้นมาต้นมาเดียวกัน
นี่เจ้ายายมานั่งตรงนี้ เสียตังค์ไหมตรงเนี้ย
ใกล้ต้นตะโกหรือต้นเหตุ
เสียตังค์บอก
สายอยู่ กระบวนคิดนะครับกระบวนเราทราบว่า พี่น้องเข้าใจแล้วว่าอาหารที่ท่านซื้อไปวางบนตะกร้ารถไฟไม่มีอะไรคลุมตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์ไม่มีอะไรคลุมก็อาจจะจากท่านไปได้เพราะว่าทั้งไก่สุนัขนะครับหรืออย่างอื่นเอาไปนะครับก็มีบ่อยๆนะครับหมูบางทีวันนั้น
ไข่มดแดงนะทุกคน
หมูก็ระวังด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้นะคะระวังด้วยนะทุกคน
ขอบคุณมิสเตอร์กมลนะครับของศักดิ์ด้วยนะครับ
เรียนเชิญนะคะ เออนะคะ
ช่วยกันดูแลหวังว่าพี่น้องช่วยกันดูแลตลาดเพื่อความยั่งยืนและการมั่นคงของ
นี่ น้องก็ขายแกงส้มน้ำพริก แล้วก็
ตลาดของเราเข้มแข็งตลอดและตลอดไป
แกงส้มนะคะ ทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ แกงส้มไข่ปลาปลาทอดนะทุกคน นี่อยู่มุมนี้นะคะ อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะสี่ นะคะ แกงส้มปลาทอดชะอมไข่ปลา
เลยครับ
นะคะ
อะโวคาโดจากกระปุกลุกนะครับน้องกระปุกลุก
อืม
และมิสเตอร์เน่งนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันกับอาหารปักใต้มีพริกไทยดำมีเหนียวกล้วย นะครับ น้องกระปุกลุกมิสเตอร์เน่งนะ
นะคะ
ประมาณปี
นี้เอาไว้ฝรั่งจอมพระ
สองศูนย์
ออกลูกแล้วบ่ บ่อ๋อสวนฝรั่งในปุนะคะ เนี่ยจอมพระนะคะทุกคน เฟซบุ๊ก อ่ะเดี๋ยวดูก่อนฝรั่งหงป่อสื่อนะคะ พบแช่บวยแล้วก็
แช่บ๊วยเจ้าเจ้างานงิ้ว
เจ้างานงิ้วนะคะทุกคน
อย่าลืมครับผัดไทยเลเลอร้อนๆนะครับยังมีผัดไทยเลเลออยู่
เนี่ย ออกแล้วนะคะ เขาจะมีเฟซบุ๊กสวนฝรั่งในปุแล้วก็เบอร์โทรศูนย์แปดแปด
และรองเท้าร้อนๆก็ยังเป็นอยู่นะครับ
สามหกหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์หกหนึ่งห้าแปดสองสามแปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งห้าแปดสองสามแปดศูนย์หนึ่ง
ก่อนครับโอเพนก่อน
วันเสาร์ที่ตลาดเขียว
นะคะก็ วันเสาร์ตลาดเขียวตลาดกินมอ
วันอาทิตย์ราชมงคล
ราชมงคล
วันอาทิตย์
ขายสองวันนะคะเสาร์ตลาดเขียวแล้วก็วันอาทิตย์
จ้า จ้าเพราะว่า
ที่ตลาดราชมงคลนะคะเดี๋ยวมีเวลา
เพราะเราขายทำงาน ทำงานประจำทำงานประจำเลยขายได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์
จะไปเยี่ยมสวนอยู่ นะคะโอเค อ๋อใช่ใช่
อันนี้เจ้าเจ้าที่ขายงานงิ้วนะคะเผื่อจะตามหาไป
บอก อืมโอเคค่ะ ก็เป็นเองแล้วเจอ
Got an angry man
คนจอมพระบ้านเราละ สบายดีเนาะโอ้
angry
บะมีป่วยดู จ้า
Within a music square.
อื ม แล้วมีโอกาสไปเยี่ยมสวนมาอยู่เมืองพี่มาอยู่เมืองละ เออนะคะ
You see it now.
โอเค
ขอตั้งของซื้อข้าวกิน
You
ฉันออกสื่อเดี๋ยวปิดให้ <laughs> น่ารักขอบคุณครับอันนี้ของฝากจากคนจอมพระนะคะเมื่อวานเมื่อวานไปถ่ายบักม่วงอยู่ เออบักม่วงจอมพระอยู่
เอาหน้าสวนส้มไปขายยัง
ยัง
เออที่
สวนส้มอยู่ตรงไหน
สวนส้มของอ่าอย่างนี้ไง
แม่ยังคะ
อืมฮะ
อ่าปั๊มปั๊มแก๊สปั๊มแก๊สอะไร มะขามอ่ะ
โอ้อยู่บ้านขามเหรอส้มอะไร
โอ้ยไปดูเลยในสุรินทร์เราจับจอมพระทันข่าวสวนส้มเขาปลูกส้มได้จอมพระก็
ครับ เรามีนะครับเรามีเต้าหู้ทอดใหม่ๆนะครับ
โบ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาไป
ท่านทานอาหารอะไรใหม่ๆนะครับ
โอเคโอเค
กาแฟของน้องปูนะครับ
ไปแล้วล่ะขอบใจหลายๆ
ท่านต้องการเต้าหู้ทอดไข่ไก่หรือท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปคุณสวนส้ม
ทานอะไรไม่พอก็เอาเต้าหู้มาเพิ่มก็ได้นะครับตอนนี้นะครับ
อ่าอ่าโอเค นะคะ สวนส้มจอมพระนะคะทุกคนเออ
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ
เรา เราออกจากจอมพระมา
เต้าหู้ทอดไข่ไก่นะครับ
ของจอมพระ ทำเศรษฐกิจเยอะมากเลยนะทุกคน
ต้องการเพิ่มกับอาหารของท่านใส่จานมาแล้ว
นี่ผักออร์แกนิกนะคะ
เราพร้อมใส่
ไป
ลงไปในจานอาหารของท่าน
โอเคเราเดินนี่คือฝั่งนี้นะคะอาหารหลากหลายมากมายเลยนะทุกคนฝั่งนี้นะคะ ก็มีทั้งผักผลไม้นะคะอันนี้รองเท้าราคาถูกฝั่งรองเท้านะคะ ยังไม่มี นะคะทุกคน ฝั่งนี้นะคะ หมูก็มีไข่มีผักมีหมูมีรองเท้าอยู่ทางโซนนี้นะทุกคนฝากมาได้ก็จะมามีผักสดๆกันเลยนะคะ ไป เราฝั่งโน้นนะคะ คนเยอะนะคะวันนี้คนเยอะ คนเยอะคนเยอะ คนเยอะค่ะทุกคน คนคือหลายแต่ละมือนี่ มีคนหลายค่ะพี่น้องจ้า คนเยอะคนเยอะนะทุกคน อ่า นี่คือตลาดนะคะ มุมตลาดนะคะ กาแฟอยู่ฝั่งนี้นะคะทุกคนกาแฟฝั่งนี้ นะคะ ก็จะไม่กินกาแฟแต่โคตรง่วงเลย กาแฟร้อนสักแก้วหน่อยสิ กาแฟดำนะคะทุกคน โอเค ค่ะทุกคน ตลาดเดี๋ยวก็จะมีฝั่งนี้ขายเสื้อผ้านะคะอาหารเสื้อผ้าคาเฟ่นะคะผ้านุ่งผ้าถุงผักพื้นบ้านนะคะทุกคนเนาะ ก็จะมีมากมายเลยนะคะอันนี้เขาขายอะไรหมดไปแล้วเนาะเอา ขนม พื้นบ้านเล่าอยู่ที่มาบาทเพิ่งก็หมดไปแล้วนะทุกคน ขาย ขายดีแท้เป็นเข่งบักใหญ่ยังหมดนะทุกคนเนาะ ถั่วหอยหอยใหญ่ๆก็มีด้วยค่ะ ยี่สิบโล เก่งมากเก่งมากหอยใหญ่หอยใหญ่ <laughs> โอเคนะคะไปเดี๋ยวพี่ตะวันยางได้หรอ โอเคนะคะทุกคนไป นี่ก็คือบรรยากาศมาเสื้อผ้านะคะทุกคน ไก่ย่างไม้มะดันนะคะ คนเข้าแถวมาซื้อผลไม้นะทุกคน อยู่ฝั่งนี้เยอะเลยนะคะเห็นไหมคะ เนี่ยก็จะมีแอปเปิลนะคะ อ๋อ ผลไม้ร้านใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะทุกคน พับเกาหลีเหรอ พับเกาหลีลูกละสิบนะ อืม มีเครื่อง นะคะ แอปเปิลบลูทู ลูกละยี่สิบห้านะคะทุกคน
พี่ผมไปเลือกข้างในได้ไหมอ่ะผมไม่มีที่เข้าไม่ได้เหรอ โอเคโอเคโอเค ได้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 
นะคะ คนเยอะมากนะทุกคน ส้มเหรอคะโอ้ส้มไหว้
ทำไมที่เขาถามว่าเป็นลัง
อ่ะโอเคคนเยอะนะคะเข้าไม่ได้นะคะทุกคนเขาซื้อส้มเขาไหว้นะคะวันนี้นะคะไปจุดจีน นะคะงานตรุษจีนเนาะวันนี้ ก็จะเยอะเลยส้มนะคะ มากมายเลยไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้นะคะทุกคนเราไปฝั่งนี้นี่คือบรรยากาศตลาด นะคะ เขียวชุมชนอันนี้ก็จะไก่ย่างวินัยนะคะวินัยไก่ย่างนะคะทุกคน ขายอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะขายสองวันนะคะทุกคนขายสองวัน นะคะไก่ย่างวินัยวินัยไก่ย่าง อยู่ตรงจุดนี้นะคะย่างร้อนๆสตรอเบอรี่ลูกโตๆนะคะเป็นสวนส้มนะคะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ โลละร้อยอ่ะ สตรอเบอรี่ ออกแล้วนะทุกคนลูกโตมากเลย กิโลเท่าไหร่เนาะสตรอเบอรี่ใหญ่ๆทุกคน
ที่ร้อยหกสิบกับร้อยแปดสิบ
ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบนะคะ
แต่นี่มีแต่ร้อยหกสิบ ร้อยห้าสิบค่ะ
คน <laughs> โอเคนะคะทุกคน นี่ก็ฝั่งนี้มีส้มสองที่นะวันนี้เนาะ ในกิโลห้าสิบนะคะ อะโวคาโดนะคะ <laughs> อะโวคาโดนะ หกสิบห้าบาทนะคะทุกคน เขาบอกว่าถ้าเลือกอะโวคาโดต้องเลือกนุ่มๆอันนี้ส้มร้านนี้นะสวยๆนะคะโลหกสิบนะคะ อ่ะนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาด วันเสาร์นะ ตลาดหอประชุมอำเภอเมืองสุรินทร์นะก็จะอยู่ มีสองฝั่งเต็มเลยนะคะแล้วก็ที่ตะวันตกก็จะเป็นกลุ่มผ้าไหมนะคะทุกคนกลุ่มผ้าไหม ก็เราไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้เลยเลือกอาหารเสร็จก็ไปเดินซื้อผ้าไหมนะคะทานให้อิ่มท้องก็ไปเลือกซื้อผ้าไหมผ้าไหมสุรินทร์กระเป๋าเสื้อกันหนาวข้าวหอมมะลิหลากหลายมากมายนะคะทุกคน ข้าวกล้องทั้งนั้นเลยแต่ไม่ข้าวเกษตรอินทรีย์นะคะเขาจะจัด เป็นชุดเป็นชุดเลย <laughs> อ้าวมาอยู่นี่นะบ่ บ่โอ้
แอบดูเจ้าร้องเพลง
บ่อ๋อนายยัง <laughs> โอเคนะคะอ่านะทุกคนไป แล้วก็มาผ่านตรงจุดนี้เดี๋ยวก็จะจบที่ตรงจุดนี้มีอาหารทะเลสวยๆนะคะสดๆนะ เนี่ยอาหารทะเลอยู่ตรงจุดนั่งในก็มีนะทุกคนเขาจะมีตัวใหญ่ๆเลยนะคะนี่ปลาตัวใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ อืม โอเคนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ เดินตลาดเขียวชุมชนนะคะ เมืองสุรินทร์นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ